เมียจำเป็น EP สิบสอง วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ หลังจากตะวันถูกลอบทำร้ายทำให้โตมอนเป็นห่วงตะวันมาก แม้จะไม่แสดงออกต่อหน้าเพราะฟอร์มเยอะ แต่เบื้องหลังนั้นโตมอนรีบพาตะวันไปหลบซ่อนไม่ให้ใครรู้ และสืบหาคนที่ทำร้ายตะวัน ในขณะที่หนีกันไปอยู่สองต่อสอง ทั้งสองคนเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อกัน และหยอกล้อกันอย่างมีความสุข เหมือนกำลังมาฮันนีมูนกัน ตะวันมีความสุขมาก แม้โตมอนจะยังปากแข็งอยู่ สวัยกลับกรุงเทพพร้อมกับจิ๋วและสุธี แม่ของตะวันอาการทรุดหนัก สุธีอยากให้ตะวันกลับมาดูใจแม่ก่อนที่จะสายเกินไป แต่ไม่มีใครโทรติดต่อโตมอนกับตะวันได้ วันหนึ่ง ตะวันเกิดอาการแพ้ท้องจนเป็นลม โตมอนรีบพาตะวันไปโรงพยาบาล จิ๋วบอกตะวันว่าแม่กำลังป่วยหนัก ตะวันรีบเก็บของจะกลับไปหาแม่ แต่โตมอนไม่ยอม เพราะเป็นห่วงตะวันที่ยังไม่แข็งแรง และไม่รู้เหตุผลที่ตะวันจะกลับกรุงเทพ ตะวันโกรธคิดว่าโตมอนแค่ต้องการขัดขวางไม่ให้เธอไปไหน จึงโพล่งความจริงออกมาว่าเธอคือตะวันไม่ใช่หยาดฟ้า โตมอนอึ้งไป ตะวันต้องการกลับไปหาแม่ จึงยอมบอกความจริงทั้งหมดกับโตมอนและหมอปราโมททั้งเรื่องที่เธอสลับตัวเป็นหยาดฟ้ามา รวมทั้งความจริงที่เรื่องลูกในท้องว่าเป็นลูกของโตมอนด้วย โดยหมอปราโมทช่วยยืนยันว่าเด็กในท้องเป็นลูกของโตมอนจริงๆ โตมอนเสียใจที่เคยทำไม่ดีกับตะวัน และตัดสินใจว่าต่อจากนี้จะทำทุกทางเพื่อให้ตะวันและลูกได้อยู่กับเขา โดยไม่สนใจเรื่องการหลอกลวงของตะวัน เพราะเขารักเธอ บัตรที่ยังไม่ตาย วางแผนกลับมาพรากบางอย่างไปจากโตมอนกับครอบครัว บัตรโทรข่มขู่เอาเงินจากโสภิตทำให้โสภิตแค้นใจ วางแผนกำจัดบัตรและโยนความผิดทุกอย่างให้ตะวันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมละครเมียจำเป็นทางช่องสาม ดูออนไลน์ทางช่องสามไลฟ์ หรือลิงก์สำรองเมียจำเป็นในเวลาออกอากาศ
แล้วอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จ้า